สวัสดีครับ ผมชื่อกฤตินนามสกุลสุขโหตุ ชื่อเล่นทันชั้นป .1/3 เลขที่ 13 Good morning, my name is กฤติน สุขโหตุ My nickname is ทัน Class 1/3 number 13 จากการทำโครงงานบ้านแสนสุขของผีเสื้อ ผมรู้สึกชอบ เพราะได้รู้จักสายพันธุ์ผีเสื้อ สิ่งที่ผม ได้ เรียนรู้ว่า ผมได้เรียนรู้ว่าผีเสื้อแต่ละชนิดเป็นยังไง สิ่งที่ผมทำได้ดีคือวาดภาพผีเสื้อลายไทย สิ่งที่ผม อยากปรับปรุงคือทำงานสะอาดเรียบร้อยและจะปรับปรุงโดยจะตั้งใจทำงาน และวันนี้ ผมมีจดหมายเขียนถึงคุณแม่ มานำเสนอด้วยครับ สวัสดีครับคุณแม่ แม่รู้เรื่องไส้เดือนแล้วผมก็จะมาบอกเรื่องผีเสื้อว่าตอนนี้ผีเสื้อ ก็ใกล้สูญพันธุ์แล้ว เช่นผีเสื้อสมิงเชียงดาวที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ผมก็เลยมาชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้ อวัยวะและความแตกต่าง กัน ผีเสื้อกลางคืนกับผีเสื้อกลางวัน อวัยวะมันมีลำตัวแล้วก็มีหนวดมีปีก หนวดของผีเสื้อกลางคืนกับผีเสื้อกลางวันแตกต่างกันตรงนี้ ผีเสื้อกลางคืนจะเป็นหนวดสั้นๆและเหมือนขนนก หนวดผีเสื้อกลางวันจะยาวๆและมีปมตรงปลาย ส่วนตรงตัวของผีเสื้อกลางคืนจะอ้วนและตัวของผีเสื้อกลางวันจะผอม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ใครจะถามคำถามคะ คุณแม่คะใครจะตอบ
แม่อยากถามว่าที่น้องขวัญออกไปสำรวจอะค่ะที่บ้านของเราอะมันมีผีเสื้อชนิดไหนบ้างทันเคยแบบเห็นไหม
ที่อันเคยเห็นก็มี น่าจะมีผีเสื้อหนอนใบลักลายเสือกับผีเสื้อหางติ่งธรรมดาค่ะ ใครจะถามคำถามอีกคะ คุณพ่อใคร ยัง
เสื้อกลางคืนนี่มีพิษไหมครับ
บางชนิดก็น่าจะไม่มีอะค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ